โอ้โหนี่มันซูเปอร์ไซย่านี่หว่า
ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ย
ขออนุญาตเสียงดังนะท่านผู้ชมครับเพราะว่าผมหาเกาะลับนานมากครับ
พี่โคตรตื่นเต้นน่ะ
โอ้โหโคตรตื่นเต้นเลยใช่ไหมขนลุกเลยขนตูดพี่แข็งเลยตอนเนี้ย
เออ
ตูดแข็งเลย โอเค แล้วก็พระจันทร์พระจันทร์อยู่ไหนวะนู่นนู่นนู่นพระจันทร์อยู่นี่
ผมได้แล้วผมได้แล้ว
แล้วก็กด skill เอ่อ skill เผา
สอนสามเหลี่ยมได้แล้วหา
เออได้แล้ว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 หาหาเฟืองหาเฟืองหาเฟือง
หาหา หาเฟืองหาเฟืองเจอแล้วเปิดเจอแล้วบอกนะเจอแล้วบอก
หาเฟืองหาเฟือง โอเค โอเคเก็บเรียบร้อย ได้แล้ว มารีบดีกว่าไม่ต้องพูดมากครับเดี๋ยวเราจะไปทำเผ่าเงือก วี สี่ กันเลยมาพวกเราไปกันเถอะขี้เกียจพูด เสียเวลามันเสียเวลาเรารีบไปดีกว่ามาอันดับแรกพี่ไปตรงไหนก่อนนะ
ไป
อันดับ
โยกคันโยก
ห้อง
แรกต้องไปโยกคันโยกก่อนเนาะโยกคันโยกโยกคันโยกเราต้องโยกตรงนี้
ครับพี่
เอาเอาโยกตรงนี้ว่ะเออ โยกไปแล้วแล้วก็มาตรงนี้มาตรงห้องเผาเงือกอ่ะเดี๋ยวที่เดี๋ยวผิดทางห้องเผาเงือกคือตรงนี้นะครับ ไม่ต้องสอนหรอกมั้งคงดู YouTube มาเยอะแล้วอ่ะโอเคแล้วไงต่อ
พี่นับหนึ่งถึงสามพี่แล้วกดแล้วกดเผา
โอเคมางั้นก็ หนึ่ง สอง สาม ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย
เอาไม่ทันเลยเอาใหม่พี่
งั้นก็หนึ่งสองสาม โอเค
โอ้เปิดเดินชนประตูเลยครับพี่
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเจ้าเจ้าเลยเหรอ โอเค ต้องให้สู้กับเจ้าเลยเนาะ โอ้แล้วแม่งบิ๊กมัมมันมันเสกไม่ได้อ่ะมันเสกลูกน้องไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะ หรือว่าเสกได้วะ
สู้ๆพี่
เสกเอ้ยเสกลูกน้องไม่ได้เย้ย
skill พี่ skill skill มันรัวๆพี่
อ้าวเสร็จแล้วยังไงต่อ
รอรอรอผมกระโดดอยู่
อันหนึ่ง
อ้าวแล้วทำไมมันอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
รอพี่รอรอรอ
พี่เปิดเปิด พี่เปิดฮาคิราชันเลยนะพี่พอครบเวลาแล้ว
เปิดทางที่ราชัน
Okay.
อืม พี่เต้ย
อ้าวแล้วพวกเราตีรีตัวละครคือไงวะ
พี่วิ่งวิ่งเข้าไปพี่ตามแสงไปพี่
แสงสีขาว
แสงไปโอเคตามแสงสีขาว ไปไปไปดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณจะนำทางเราไปสู่เชนด้า โอ้แม่งเร็วจังวะเฮีย โคตรเร็วเลย กด E ใช่ไหมฮึบ แล้วพี่มาดูตรงเฟืองแล้วคือยังไงกดเฟืองปั๊บ อ๋อใส่เฟืองเข้าไปปึ๊บ
ใส่เฟืองยังพี่
กิ้งดิง
ไม่ต้องคุยต้องแปลงร่างก่อน
เฮ้ยหางมาแล้วหางมาแล้วหางมาแล้ว
โอเค
พี่ได้ดิวโดแล้วเว้ย
ชุดสองเข้าเลยชุดสองเข้าเลย
แล้วก็มาคุยกับลูกแดงๆเหรอ
พี่อันนวะ
กด วาย แปลงร่างครับ โอ้โหนี่มันซูเปอร์ไซย่านี่หว่า อันนี้คือขั้นหนึ่งนะของเผ่า วี สี่ นะครับยังต้องอัพอีกสามรอบซึ่งอีกสามรอบเนี่ยเราต้องไปหาเฟืองใหม่ไหม
ไม่ต้องพี่
ไม่ต้องใช่ไหมคือเราสามารถเข้าได้ปกติเลย
เรา เราแค่ไปกด ใช่พี่
เหมือนเดิมเป๊ะๆสี่รอบ
เราเราก็ทำแบบทำแบบเมื่อกี้อีกรอบอ่ะพี่
อ๋อโอเค
แล้วก็ไปกดเฟืองเหมือนเดิม
เฮ้ยเท่ว่ะแล้วผมสีขาวเรืองแสงด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราจะอัพให้จนเต็มเลยท่านผู้ชมครับอือฮึ ตอนนี้นะฮะเราก็อัพนะฮะเป็นเผ่าเงือกนะฮะ วี สี่ ครบทั้งหมดแล้วครับแต่ว่ามันยังแปลงร่างโชว์ไม่ได้นะเพราะว่ายังไม่ได้สู้ยังไม่ได้ตีคนนะฮะเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาล่าคนที่โลกสามโชว์หน่อยแล้วกันครับเห็นมีคนบอกว่าพี่ล่าคนโลกสามให้ดูหน่อยนะฮะเอ้ามาพอดีเลยโปปะเนี่ยโปปะวะ เฮ้อโป โปโปสองตัวเลย อ่ะงั้น เล่นโปแล้วกันไม่มีคนโอ้โหโปสองตัวเลย น่าจะเป็นโปที่เปิดทิ้งไว้นะฮะโอเคสบายแล้ว เอาไปไหนแล้วล่ะโป เอา เอา โปหาย ปัง เอา เอาเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย โหตรงนี้เวลพันแปดเขายังเวลไม่ตันเลยอะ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 ไอ้เหี้ยโปนี่หว่า เอ้า เฮ้ย ทำไมมีแต่โปวะเนี่ย เฮ้ย โอเคตาย <laughs> เหี้ยมีแต่โป ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราจะไปล่าค่าหัวโลกสามนะฮะแล้วก็จะไปโชว์พลังของเผ่าเงือกนะฮะ วี สี่ ที่อัพเต็มทั้งหมดแล้วนะฮะเป็นไงโลกสามมีแต่โปครับเล่นโปกันทั้งเซิร์ฟนะฮะมันน่าเล่นแม่โลกสามอ่ะเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเรามาแอคกันที่โลกหนึ่งดีกว่าครับสบายใจกว่าเยอะนะฮะ เกาะลิงมีเวลตันไหมนะ น่าจะไม่มีครับเวลเท่าไหร่วะสองร้อยห้าสิบแปดกับแปดสิบโอ้ คนไทยปะ ไม่น่าใช่แล้วแหละ แต่ว่าในห้องเนี่ยมีค่าหัว สองจุดห้า ล้านอยู่นะฮะผมเชื่อเลยว่าน่าจะอยู่บนเกาะแห่งท้องฟ้าครับเดี๋ยวเราไปดู เกาะท้องฟ้าแน่อย่าเพิ่งออกไปนะเพื่อนผมมั่นใจเลยบนนี้แน่นอนชัวร์ป้าบ เอาว่ายังอยู่ว่าเวล สองพันสองร้อยสี่สิบสาม นะฮะเคี้ยวนิ่มๆแน่น่าจะไม่ยากขนาดนั้นนะครับสวัสดีครับพี่พระสวัสดีครับพี่ผลพระ เฮ้ย เหี้ยเข้าไปอยู่ข้างในปะโถเอ้ยผมผมสู้ระยะแบบนั้นไม่ได้ <laughs> ผมเข้าผมเป็นฟีนิกซ์กับผมสู้ในที่อย่างนี้ไม่ได้นะผู้ชม เออ เอาอยู่ข้างใน <laughs> มามามาขอตึงๆขอตึงๆขอตึงๆ ขอตึงๆนะจะได้แปลงร่างโชว์คนดูนะตึงๆนะพี่ ตึงๆฮะจะได้แปลงร่างโชว์คนดู โอ้ตึงอยู่นะตึงอยู่นะไม่ธรรมดานะแค่อ่อนให้อะครับอืม อ่อนให้แหละ อ่อนให้แหละ ทำไมพระชอบโดดไปโดดมาวะไม่เข้าใจวะ ไม่เข้าใจจริงๆนะเนี่ยทำไมพระมันชอบโดดไปโดดมาจัง เป็นจิงโจ้อะ ก่อนจะมาบวชที่เป็นจิงโจ้มาก่อนใช่ไหมฮะ โอ้โห ผมว่าตายก่อนผมได้แปลงร่างแน่เลยดูเลือดหลอดเลือดดิ เฮ้ยมึงอย่าหนีเด้ เหี้ยพระหนี อย่าหนี โอ้ยกากโพดไปไหนวะล่ะ โอ้นู่น กากโพดเท้าเอ้ย กากโพดโอ้ตายก่อนได้แปลงร่างครับ ไม่มันมือเลย เดี๋ยวรอบนี้เราลองใช้ skill เผาสู้ดูนะฮะเป็นไง มีอุ้ยแรงแรง แรง แรงครับแรงครับ อืม พระนี่ก็ขยันโดดเป็นไมริโอจริงๆ โอ้ยโอ้ย เอาหนีแล้วหนีแล้ว หนีแล้ว หนีแล้ว พี่หนีเป็นเส้นตรงเกินพี่ โอ้กระจอกจังเว้ยพระพระวัดไหนเนี่ย คิดว่าจะหนีพ้นเหรอฮะ มันไม่พ้นหรอก มันไม่พ้นหรอกเพื่อนเอ้ย แกน่ะจะต้อง โดนฉันจัดการ <laughs> โอ้แม่งพระหนีกูโคตรเกลียดท่านี้เวลาพระมันหนีเลยอะ โอ้โห โอ้พระหนี โอ้หนีอย่าทำผมผมกลัวแล้วใช่ไหมใช่ไหมกลัวแล้วก็จะทำทำไม ชอบรังแกชอบรังแก ผม อย่าทำผม อย่าทำผมเลย เออผมกลัวแล้วโอ้ยแม่งใส่หน้ากากแจ็คยังสู้กูไม่ได้เลยนี่ เพื่อนเอ๋ย แกจะหนีไปไหน อืม อืม หนีไปไหนโอ้โห โอเคหนึ่งสองสามปึ๊บ โอเค
ว้าว
โอ้โหโคตรสวยท่านผู้ชมครับ นี่มาดู อันนี้ของแฟนผมนะฮะจะเป็นเผ่าสกายเปียนะครับผม แม่อยู่ใกล้แล้วแบบว่าจะขยับตัวยากด้วยนะฮะ ไม่ยอมล็อกไม่ยอม ยา สู้กันเปล่าสู้กันเปล่า สู้กันเปล่า เอาละครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะการทำเผ่า วี สี่ แบบลวกๆนะฮะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ทำเพราะว่ามันทำยากนะฮะบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มองพระจันทร์ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าก่อลับเนี่ยกับฟูลมูนเนี่ยมันโอ้โหมาพร้อมกันยากมากนะฮะแล้วตอนมาทำเนี่ยเราต้องมีเพื่อนช่วยนะฮะอีกสองคนด้วยนะฮะและต้องเป็นคนละเผ่านะเผ่าเดียวกันไม่ได้นะฮะและต้องทำกันสี่รอบครับถึงจะสามารถอัพจนตันได้นะผมทำตั้งแต่ตีหนึ่งนะฮะตอนนี้ตีห้าแล้วครับผมนะฮะนานมากครับเพราะงั้นแล้วสำหรับใครนะที่ยังไม่ได้ทำก็สู้ๆครับหาเพื่อนที่ไว้ใจได้พร้อมที่จะช่วยกันนะมาช่วยเพราะถ้าคุณไม่มีเพื่อนคุณไม่มีทางทำเสร็จแน่นอนครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงแค่นี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ